พาทุกคนมายามบั้งลันกันดีกว่า มา โอ้ทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นงาของบั้งลันเด้อ ถ้าว่างางามันผุดมานี่ มันแม่นออกมานี่ถือว่าโดนแน่นอนเนาะ โอ้ นี่ ได้แล้ว ไฟใหญ่ตัวใหญ่ ได้แล้วหนึ่งแต้มเนาะนี่
วีระบุรี ระยะที่หนึ่ง
สบายดีมาพบกับข้อยบ่าวสอง Channel อีกแล้วเช่นเก่าเช่นเดิม
โครงการฟื้นฟูและซ่อมแซม อาแตแยกทางเลขเก้าบ้านนาบอเมืองเซโปนหาเทศบาลเมืองวีระบุรี
ตอนเช้า ของมื้อนี้ ก็ บ่าวสองก็ มายามบั้งลันคือเก่าเนาะ
การ
มายามบั้งลันรอบที่สอง
เก้าสิบเก้าส่วนห้อยเกิน
รอบที่สอง
ส่วนห้อยโดย
หมายหรือว่าหมายที่สองนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ
สวรรณเขตเป็นเจ้าของโครงการ
ตอนเช้าบรรยากาศกำลังดีเลย
และ ชลประทานขัวทางและเคหสถาน
น้ำหมอกน้ำเหมยก็ยังพอมีอยู่เนาะ ยังบ่ทันได้หาย
หกกิโลเมตรในผ่านมาได้ออกแบบเป็นหน้า
ก็ บ่าวสองก็ พาทุกคนมา
สองสั้นและหน้าทาง
ยาม บั้งลัน
เสริมเหล็กกว้างห้า
คือเก่าแหละ
และเขตชุมชน
ทุกคน เพราะว่าบ่าวสองได้ใส
เข่ตบ้านและสูงชันก่อสร้างเป็น
บอกกับดัก บั้งลัน ได้ใส่บั้งลันแต่มื้อวานมาเนาะ ตอนเช้ามื้อนี้ก็
สิบเก้ากิโลเมตรก่อสร้าง
พอดีได้ เวลายามดี
เบตงอัดแห้งสองแห่งอยู่จุดที่มีน้ำท่วมสูงเป็นแหล่งทุนหกหกตื้อสามร้อยเก้าสิบล้านกีบจากกองทุนฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมเขาคำทองเซโปนในระยะ
ก็ สิมา เอ่อพาทุกคน ยาม บั้งลัน เนาะทุกคนเนาะ จังใดก็ติดตามบ่าวสองไปเนาะแล้วก็ ไปลุ้นนำกัน แล้วก็ไปยามบั้งลัน
โครงการสักสี่เดือนเริ่มแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม
กันเนาะทุกคนเนาะ เราไปยามบั้งลันกันดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ
ห้าส่วนห้อยหน้าเวียก
ว่า ตอนเช้ามื้อนี้นี่พอ
สองสั้น
พอสิหมานหรือว่าพอสิได้
ส่วนห้อย
แอมหรือว่าพอสิได้แต้มหรือบ่เนาะ
อัดแห้งสองแห่ง
ไป ไปลุ้นกันแล้วก็ไปยามบั้งลันกันเลยทุกคน
เวียกระบบระบายน้ำ
ยามบั้งลันกันดีกว่าเนาะ ไป
เก้าสิบส่วนห้อยคุณมณิชัย สัปัญญารายงานข่าว
ตอนนี้ก็เฮาได้มาฮอด บ่อนสถานที่ บ่อนที่ดักปลาไหลไว้มื้อวาน ตอนเช้ามื้อนี้ก็ได้มาฮอด จุด เป้าหมาย สถานที่ ยามบั้งลันกันแล้วทุกคน บ่าวสองจะใส่หน้าเหือบหน้าห้าง คือเก่า อันนี้จะเป็นหมายหมายที่สองหรือว่า เป็นรอบที่สองนั่นเองเนาะทุกคน มา บ่าวสองก็มั่วมาหลายแล้วเนาะ พาทุกคนมายามบั้งลันกันดีกว่า ว่ามาลุ้นกัน ว่าสิได้หรือว่าสิได้แอมสิได้แต้มอย่างที่บ่าวสอง ได้ เว้าเมื่อกี้นั่นหรือบ่เนาะ มา ยามกันดีกว่าทุกคน ยามบั้งลันกันเลย มายามกันเลยทุกคน เพื่อบ่อยากให้เสียเวลาเนาะ บ่าวสองก็ ฟอยมั่วมาหลายแล้วบัดนี้นะ พาทุกคนมายามบั้งลัน กันดีกว่า มา โอ้ทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นงาของบั้งลันเด้อ ถ้าว่างางามันผุดมานี่ มันแม่นออกมานี่ถือว่า โดนแน่นอนเนาะ ร้อยส่วนร้อยแน่นอน มา ยามกันทุกคน โอ้ นี่ มันอยู่มันอยู่มันอยู่นี่ทุกคน ได้แล้ว ไฟใหญ่ตัวใหญ่ โอ้หนักตึกปึกเลย ตัวใหญ่ ได้แล้วหนึ่งแต้มเนาะนี่ ได้แล้วหนึ่งแต้มทุกคน นี่ สุดยอดเลย พูด ตัวนี้ไฟใหญ่เนาะมันอยู่มันอยู่ ก็พอได้อยู่เด้อทุกคนพอมันอยู่ พอได้แอมได้แต้มอยู่ พูด เห็นบ่เนาะกล้องเนาะ โอ้ตัวใหญ่ได้ทุกคนไฟใหญ่ พูดท้องขาวอากลาก ตัวใหญ่อยู่เด้อ ยามกันต่อเลย หลังนี้ก็พ่อได้พ่อมันอยู่บ่ โอ้ได้แต่ปูทุกคน บางนี่ได้ปูหันปูน้อย เห็นบ่เนาะปูเนาะ นี่ โอ้หลังนี้ได้ปูทุกคน นี่ เดี๋ยวบ่าวซองให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ว่ามันปูหรือว่าปลาไหลกันแท้เนาะ ได้เบิ่งมาเบิ่งตัวจริงกันเลย เป็นหยังเนาะคือสิบ่ได้บ่มาเนาะ ย้อนเพราะ ไอ้เจ้าปูนี่เองเนาะ นี่ ปู อ๋อ อ๋อปูหนีบมือทุกคน โอ้ยคิดว่ามันปลาไหลมันได้ปูเนาะ สมพอมันบ่มาเนาะได้ปู มา ยามหลังนี่แล้วกันเลย พอได้แอมพอได้หมานอยู่บ่ โอ้หมานอยู่หมานอยู่หมานอยู่ทุกคนนี่ บ่สองก็อยากให้ทุกคนได้เบิ่ง ชัดเจนเนาะแต่ว่า เสียดายตอนเช้ามันมัวแล้วก็มันบ่ภาพบ่ค่อยชัดเจนเนาะมันบ่บ่ค่อยโฟกัส ก็พอได้อยู่นี่ ตัวนี้ได้ตัวน้อย นี่ ตัวนี้ตัวน้อยเด้อทุกคน นี่ ตัวน้อยทุกคน ตัวนี้ไฟน้อยเนาะ โอ้มันอยู่ รอบเช้านี้ก็ยังได้อยู่เลยยังหมานอยู่ ไป ยามหลังต่อไป ยามหลังต่อไปครับผม ว่าว่าแต่ว่า จะหมานให้ พวกเราหรือเปล่าเนาะ ว่าแต่ว่าสิหมานให้เฮาหรือบ่เนาะไป ยามหลังต่อไป โอ้ทุกคน บรรยากาศตอนเช้านี่ ดีหลายกายเนาะ ดีดีกาย แต่ว่า โชค โชคร้ายเนาะโชคร้าย โชคร้าย แต่ก็พอ โชคดีอยู่ เนาะทุกคนเนาะ แต่ก็โชคร้ายก็มีเพราะว่าโชคร้ายก็แม่นเพราะฝนตกมานั่นเองทุกคน เดี๋ยวบ่ซองต้องเปียกฝนแน่นอนเนาะเช้านี้ ฝนก็ตกทุกวันเลย ไปยามหลังต่อไปทุกคน โอ้ หลังนี่ ค่อนข้าง สวยงามกันเลยทีเดียว ว่าแต่ว่าจะหมานให้เราหรือเปล่าหมานหรือเปล่าหมานให้อยู่บ่เนาะ อาโธ่เสียงโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลย พูดแล้ว คิดว่าสิหมานบ่หมานเฉย แต่มีแต่เสียงรถเดินเป่ากล้องกล้องสลองสลอง หลังนี้ถือว่าแห้วเนาะ หลังนี้ถือว่าแห้วครับ หลังต่อไปครับผม หลังต่อไปเลยทุกคน เนี่ย หลังเป่าเลยอันนี้เป็นหลอดเดินหลอดไส้เดิน หลังนี้บ่ได้เนาะแห้วเลย เดี๋ยวพวกชาวบ้าน สิว่าให้บ่ซองเนาะเป็นหยังเนาะ อยู่ๆแล้วเว้าผู้เดียวเนาะคือแต่คนพี่บ้าเนาะ <laughs> โอเค ยามหลังต่อไป ได้หนึ่งแต้ม โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ มันอยู่ โอ้ ได้หนึ่งแต้ม เก็บคือเก่าทุกคน เก็บคือเก่าเก็บคือเก่า นี่ บังท่อ พี วี ซี นี่ก็ ถือว่า มันอยู่ได้หนึ่งแต้ม แต่ว่าแต้มบ่ใหญ่เนาะ ตัวน้อยตัวสามนิ้วก้อยเนาะ นี่เด้อ บ่าวสองได้ เฮ็ด อ่างาหรือว่าลิ้นของบังลันเนาะบังท่อ พี วี ซี บ่าวสองคิดว่าเฮ็ดแบบนี้นี่ ย่านแต่ย่านแต่มันบ่เข้าเนาะแต่สุดท้ายก็ เข้าอยู่ทุกคน ได้หนึ่งแต้ม นี่ เข้าได้แต่ว่า ออกบ่ได้ทุกคน นี่เข้าไปแล้วก็ปิด ออกบ่ได้เนาะทุกคน อันนี้เป็นยาง รัด ล็อกไว้เพื่อบ่ให้งามัน มันล้มเนาะ ประมาณนี้ เอาอีกแล้วทุกคน เอาอีกแล้ว นี่ บังนี่ถือว่าบังนี่ถือว่า ร้อย ร้อยส่วนร้อยเลย ร้อยส่วนร้อย ถึกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทุกคนนี่ สังเกตได้เลยทุกคน ถ้าว่า บังลันเนาะบังลันที่ งา งามันแม่นออกมาโผล่ออกมาแบบนี้ นี่ มาส่องให้ทุกคนได้ สังเกตลุ้นไปนำกันเนาะ นี่ ถ้าว่าเฮายามแล้วก็ งางาบังลันนี่แม่นมาโผล่ออกมาเนาะ โผล่ออกมาแบบนี้ถือว่า รับประกันเลยเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถึกเนาะถือว่าโดนแน่นอนทุกคน มามาลุ้นกันตอนนี้เลย เดี๋ยวปิดงาให้มันสนิทก่อนเนาะปิดงาให้มันสนิทก่อน ว่า สิได้หรือบ่ นี่ได้อยู่ เฮ้ยทุกคน ได้อยู่ได้อยู่นี่ นั่น นั่น เป็นไงเป็นไงนั่น เป็นไงล่ะคราวนี้ คราวนี้เป็นไงเป็นไงบ้างเนาะ เป็นจังใดเนาะเป็นจังใดเนาะ พูดน่ะ โอ้ได้ไฟหนึ่งตัวนี้ได้ตัวหนึ่ง ที่งามันล้มออกมาเนาะ นั่นทุกคน นี่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่มันอยู่มันอยู่ โอเค เดี๋ยว บ่าวสองขอ ขออนุญาตเนาะ ขออนุญาต ยามบังบังลั่นก่อนบังลั่นกันก่อนเด้อทุกคน เพราะว่ามันมีหลายบังแล้วก็ บ่าวสองย้านคลิปมันสิยาวเนาะ เดี๋ยว บ่าวสองขออนุญาตยามบังลั่นกัน กันก่อนแล้วก็ สิยามสิยามต่อแล้วก็ มาค่อยมาลุ้นกัน ตอนท้ายเนาะทุกคนเนาะมาลุ้นกันตอนท้ายทีหลัง ว่า อ่าผลงานของบ่าวสองนี่ สำหรับ อ่ามายามบังลันครั้งนี้ ในครั้งนี้นี่สิได้ สิหมานหรือว่าได้ปลาไหลปลาเอียน สิได้แต้ม ให้ทุกคนได้ลุ้นกันหรือบ่เนาะ มา มาลุ้นกันตอนท้ายเนาะเอาไว้ลุ้นกันตอนท้ายเด้อแต่บ่าวสองสิขออนุญาตยามบังลันก่อนเนาะ โอเค ฝนตกทุกคน ฝนตกลงมาตอนเช้า ตัวนี้รู้สึกว่าเปียกหน่อยหนึ่งแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ บ่าวสองก็ใส่ บังลั่นไม้ไผ่คือเก่าหั้นแหละทุกคน แล้วก็มี ตัวเสริมมาตัวหนึ่งก็คือท่อ พี วี ซี มา เบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะมีแต่หลอดไส้เดินเนาะ เดี๋ยวทุกคนบ่เข้าใจว่าโอ้ยสิเป็นตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวเอียนตัวปลาไหลบ่เนี่ยบ่แม่นเนาะ อันนี้เป็นหลอดไส้เดินเด้อ แต่ว่าอันนี้ก็ เป็น บังลั่นไม้ไผ่คือเก่า อันนี้จะเป็นงาของมัน เป็นงาของของบังลั่นเนาะ สาน จาก ไม้ไผ่ ตัวเอียนตัวปลาไหลนี่จะอยู่ในของในหมวงนี่เนาะอยู่ในของ เดี๋ยวค่อยมารอลุ้นกันเนาะ อันนี้จะเป็นท่อน้ำท่อ พี วี ซี บ่ซองก็เอิ้นว่าเป็นท่อน้ำก๊อกนี่แหละท่อน้ำก๊อกเนาะถือว่าเป็นท่อ พี วี ซี นี่ บ่ซองได้ใช้งาหรือว่าลิ้นของ อ่าบังท่อ พี วี ซี เนาะ นี่ แต่ว่าเข้าอยู่เด้เมื่อกี้ได้แต้มหนึ่งเนาะได้ตัวน้อยสาม นิ้วก้อย ก็ถือว่าเป็น อ่าบางที การทดลองหรือว่าเป็นแรกแหกมานเนาะ ได้เรื่องอยู่ เข้าไปออกบ่ได้เนาะทุกคน เข้าไปแต่ว่าออกบ่ได้ เข้าไปมันจะปิดเนาะ ปิดท้ายออกบ่ได้มันจะล็อกเลย เข้าไปได้ออกบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ โอ้ บ่ซองยันตัวโมงนี่มันล้มลงกับปลาไหลสิออกเนาะ อันนั้นก็เป็นไม้คีบคือเก่าแล้วเนาะ บังก็ประมาณ อ่า รวบรวมก็ประมาณซาวบัง มาลุ้นกันเลย จะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะ เพราะว่าบ่ซองก็โม้มาหลายแล้ว เดี๋ยวเอาไว้โม้กันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็โม้ส่ำนี้ก็พอก่อน <laughs> โอ้ย บ่ซองก็ได้ มาลุ้นกันเด้อทุกคน หนึ่ง สอง สาม แอคชั่น ติว <laughs> เห็น เห็นแต่งาม่วง บ่เห็นปลาไหล บ่เห็นตัวเอียนเนาะ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเห็นแต่งาหมวงแต่ไม่เห็นตัวปลาไหลจริง แต่ตอนนี้ถือว่าเห็นตัวปลาไหลแล้วทุกคน โอ้ย <laughs> มันแบบว่าตัวปลาไหลมันแม่นโหออกมาบนปากของปากมวงมันสิออกเนาะ บ่สองก็เลยพุ่นน่ะดังเสียงแอ้วเอาเลย นี่ได้ประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อ ก็ตัวใหญ่ก็มี ตัวน้อยก็มี สามไม้ทูสามนิ้วก้อยสามตัวใหญ่อะไรทำไมก็มีเนาะ เต็มไปด้วยปลาไหลเนาะทุกคน โอ้ย ปลาไหลมันสิออกคันพุ่นน่ะ ตัวใหญ่นี่คือว่าดื้อแท้ว่ะ ปลาใหญ่ตัวใหญ่นี่ดื้อเนาะ มันสิออกของไว้ เดี๋ยวบ่ซองซูมให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ ว่าได้ประมาณส่ำใด ตัวปลาไหลน้อยใหญ่ส่ำใด นี่ทุกคน ก็พอได้อยู่เด้อทุกคน ส่ำนี้ก็ถือว่าพอตำพริกตำแจ่วแล้ว ถือว่ามาก็บ่เสียเที่ยวแล้วเนาะ บ่เสียเที่ยว ได้อยู่ประมาณ สี่ห้าขีดนี่เนาะ ประมาณห้าขีดนี่ได้อยู่ห้าขีด แต่บ่หวังได้ถึงขั้นฮอดโลเนาะ แต่ว่าได้แต่สี่ห้าขีดก็เอาเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าโชคดีแล้วเนาะ ส่ำนี้ก็เอา โอเค ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็พอได้อยู่พอประมาณอยู่ สำ สำหรับ อ่า ข้างนี้เนาะ สำหรับข้างที่สองหรือว่าหมายที่สองนั่นเองทุกคน ก็พอได้อยู่ ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ โอ้ยลืมปิดฝา เดี๋ยวเอียนออกแล้วก็ถือว่ายุ่งเลย ลืมปิดฝาทุกคน โอเค ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวสองก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ เพราะว่าฝนก็ได้ตกมาปล่อยๆ ตอนนี้หัวของบ่าวสองหรือว่า ทางตัวบ่าวสองก็เริ่มเปียกน้ำฝนแล้วเนาะ พุ่น ฝนตกแท้เนาะทุกคน ปอกแป๊กปอกแป๊ก สำหรับคลิปนี้ก็ ข้อยบ่าวสอง Channel ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ถ้ามัก ถ้าว่าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสอง Channel เด้อ เอาไว้เจอกัน ใหม่คลิปหน้าเนาะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ่าวสอง Channel สบายดี เราติดตามกัน ในคลิปหน้าเนาะ ว่าบ่าวสองสิมา โม้มาโม้หรือว่ามาขี้โม้ กับ คลิปต่อไป จังใดดีแบบใดดีเนาะ โอเคไปก่อนทุกคนฝนตก ฝนตกมา